อันนี้เราลองยกตัวอย่างมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิต สังเกตดูครับเงินฝากออมทรัพย์นะครับถ้าเทียบกับเงินฝากธนาคารที่เราเห็นในณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าให้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ว่าความ special กว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นสำหรับกลุ่มที่เกษียณไปแล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เกษียณจากทางจากองค์กรเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถมาเข้าแผนนะเขาเรียกว่าออมทรัพย์เกษียณนะครับก็ถ้าอยู่ในวงเงินเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีได้อยู่สองกว่าถึงสามกว่านะครับ สวัสดีครับพบกับรู้ทันวันรีไทร์ซีรีส์เพื่อการเกษียณสำหรับผู้ที่อยากให้เงินทำงานแล้วนำเวลาที่เหลือไปใช้เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับอยากจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบการบริหารจัดการเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือตัวของสหกรณ์ออมทรัพย์ครับก็วันนี้เดี๋ยวรูปแบบสหกรณ์ออมทรัพย์จะเป็นยังไงเราไปพบกันได้เลยครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกันกับการออมเงินในสหกรณ์ออมทรัพย์ครับเราตั้งชื่อเก๋ๆนะครับว่าระบบการเงินในรูปแบบของวงจรปิดครับมันจะเป็นวงจรปิดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับครับในส่วนของกลไกทางด้านเงินทุนของสหกรณ์ครับจะเป็นยังไงเราลองมาดูแผนภาพนี้กันนะครับเริ่มต้นจากตรงนี้ครับตัวที่อยู่ในสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้นะครับเรานึกภาพว่าเราเป็นเจ้าของเงินสักก้อนหนึ่งนะครับอยากไปทำธุรกรรมกับตัวของสหกรณ์เราจะทำได้ยังไงบ้างครับมีสองทางเลือกครับอย่างแรกก็คือตัวของเงินฝากนะครับไปในรูปแบบของเจ้าหนี้นะก็คือเหมือนกับว่าการปล่อยกู้ให้กับสหกรณ์นะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยการจะไปทำธุรกรรมกับเขาได้ก่อนที่จะไปด่านของการฝากเงินแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่มักจะทำกันก็คือจะไปเป็นเจ้าของด้วยนะครับก็คือนำเงินไปใส่ในส่วนที่เป็นหุ้นนะครับไปเป็นเจ้าของของสหกรณ์ด้วยดังนั้นเวลาเราทำธุรกรรมกับสหกรณ์เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของเป็นทั้งเจ้าของและก็เป็นทั้งเจ้าหนี้นะครับใส่เงินเข้าไปในการดำเนินธุรกิจนะครับเงินก้อนเนี่ยสหกรณ์ก็จะนำไปปล่อยกู้ต่อซึ่งแน่นอนครับสีเขียวๆผู้ที่มากู้นี้ก็จะต้องมีสถานะเป็นกลุ่มเจ้าของเนี่ยแหละครับก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนปล่อยเงินกู้กันเองเนาะเราจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างก็ได้เพียงแต่ว่าก็จะมีสหกรณ์เนี่ยมาเป็นตัวกลางที่ช่วยบริหารจัดการให้ให้มันเป็นระบบมากขึ้นทีนี้ผู้กู้ก็มีการกู้เสร็จแล้วก็มีการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้มานะครับเงินดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยแหละก็จะนำมาจ่ายให้กับเจ้าของเงินเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เป็นเจ้าของหุ้นก็จะได้รับปันผลไปนะครับแล้วก็ตัวของใครที่เป็นเจ้าหนี้นะก็รับดอกเบี้ยเงินฝากไปคอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับเป็นกลไกของการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของสหกรณ์ครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการฝากธนาคารมันก็มีลักษณะประมาณนี้แหละเพียงแต่ว่าฝั่งที่เป็นเจ้าของเงินกับผู้กู้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วงสังคมเดียวกันหรือว่าวง community เดียวกันก็ได้ครับเช่นตรงเนี้ยเป็นเงินฝากเป็นหุ้นของฝั่งเจ้าของเงินในทุนใช่ไหมครับฝั่งผู้กู้ก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอีกส่วนหนึ่งเลยก็ได้แยกกันไปเป็นอิสระนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของสหกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็นึกง่ายๆนะครับคนที่เป็นเจ้าของเงินทุนเนาะกับคนที่เป็นผู้กู้เนี่ยมักจะอยู่ในวงสังคมเดียวกันอย่างเช่น อยู่ในที่ทำงานเดียวกันใช่ไหมอาจจะเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นองค์กรอะไรก็ได้ที่มีขนาดใหญ่ๆหน่อยตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์ขึ้นมาเนี่ยผู้ฝากผู้กู้ก็อาจจะอยู่ใน community เดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีกลไกบางอย่างเนาะที่ช่วยทำให้การควบคุมเครดิตควบคุมการปล่อยกู้เนี่ยทำได้ง่ายกว่าการที่เป็นรูปแบบธนาคารนะครับอันนี้แหละก็เป็นโครงสร้างในการดำเนินการนะครับในตัวทุนของสหกรณ์ครับทีนี้เนี่ยตัวของเงินหมุนเวียนในสหกรณ์เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ข้อมูลจากกรมตรวจบัญชีเลยนะครับเขาบอกว่ามีเงินทุนดำเนินงานทั้งสิ้นนะครับ สองจุดเก้า ล้านล้านบาทก็ถ้าคิดเปรียบเทียบกับธนาคารพาณิชย์นะครับธนาคารพาณิชย์เนี่ยในปี หกสาม มีตัวเลขเงินหมุนเวียนนะครับอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทเนาะก็เรียกว่าอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าถ้าเขาบอกว่าสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเป็นธนาคารพาณิชย์กลุ่มหนึ่งนะครับก็จะถือว่าอยู่ประมาณลำดับที่ห้านะของธนาคารพาณิชย์ในบ้านเรานะครับสังเกตว่าจำนวนเงินทุนก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วคำถามคือทำไมสหกรณ์เนี่ยถึงสามารถให้ผลตอบแทนได้สูงนะครับและถามว่าสูงสูงแค่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับที่มาคืออย่างนี้ครับลองให้ดูตรงนี้ก่อนตัวของดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยเนี่ยตัวที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝากนะครับอันนี้เราลองยกตัวอย่างมาจากสหกรณ์ที่นึงนะครับเป็นข้อมูลเปิดเผยนะสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตสังเกตดูครับเงินฝากออมทรัพย์นะครับถ้าเทียบกับเงินฝากธนาคารที่เราเห็นในณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าให้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่ว่าความ special กว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นสำหรับกลุ่มที่เกษียณไปแล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เกษียณจากทางต้นสังกัดเนี่ยครับจากองค์กรเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถมาเข้าแผนนะเขาเรียกว่าออมทรัพย์เกษียณนะครับก็ถ้าอยู่ในวงเงินเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีได้อยู่สองกว่าถึงสามกว่านะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นเงื่อนไขในการฝากเงินกับทางสหกรณ์ที่ค่อนข้างจูงใจเลยเดียวสำหรับผู้ที่เกษียณแล้วนะครับอ่าแล้วลองมาดูนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้บ้างนะครับลองนึกดูนะถ้าเกิดวันเนี้ยเราเดินไปที่ธนาคารนะครับการกู้เงินเนี่ยเชื่อว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเรทอย่างน้อยก็ต้องมีหก เจ็ด แปดแน่นอนแต่ว่าถ้ามาดูที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของสหกรณ์ออมทรัพย์สังเกตว่าก็จะแอบต่ำกว่านิดนึงนะครับในการคิดดอกเบี้ยเนาะอย่างที่บอกพอมันเป็นวงจรระบบปิดอ่ะมันก็จะมีตัวของส่วนต่างระหว่างเงินฝากเงินกู้อ่ะไม่จำเป็นจะต้องเยอะมากนะเพราะว่าก็เป็นคนในวงสังคมเดียวกันนะครับและอีกอันนึงนะครับดูผลตอบแทนในการเป็นเจ้าของครับอันนี้ลองเอาสหกรณ์ของที่อื่นมาให้ดูนะครับก็พบว่าตัวของปันผลใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมก็แอบไปดูมาหลายที่นะครับตัวของเงินปันผลเนี่ยความจริงก็จะเกาะๆอยู่ตั้งแต่ประมาณ สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยเฉลี่ยอย่างน้อยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าให้ในอัตราค่อนข้างดีนะครับและคำถามคือร้อยละคือเทียบกับอะไรนะครับเราต้องนึกภาพงี้หุ้นสหกรณ์อ่ะเวลาเราใส่เงินเข้าไปเป็นเจ้าของหุ้นนะครับมันไม่เหมือนกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับที่มีราคาขึ้นราคาลงนะอันนี้เป็นเงินที่เราใส่ในสหกรณ์เนี่ยราคามันจะ fix ก็นึกภาพง่ายๆเลยเช่นเราบอกว่าถ้ามีสถานะใส่เงินเข้าไปนะครับมีเงินเป็นเจ้าของหุ้นสหกรณ์อยู่หนึ่งล้านบาทเนาะถ้าเงินปันผลอยู่ประมาณสัก ห้า จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ปีละประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะครับอันนี้คือส่วนของเงินปันผลนะครับแล้วสหกรณ์เนี่ยจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเงินเฉลี่ยคืนพูดง่ายๆคือเงินปันผลเนี่ยขอแค่คุณมาเป็นเจ้าของยังไม่ต้องทำธุรกรรมอะไรกับเขาไม่ต้องมากู้กับเขานะครับคุณก็ได้ส่วนนี้ไปละแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสมาชิกที่ active เนาะนึกภาพเหมือนเวลาเราเป็นเจ้าของร้านกาแฟใช่ไหมครับเราบอกว่านอกจากจะเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยเรายังมีการเข้าไปใช้บริการร้านกาแฟพาเพื่อนพาอะไรเข้าไปใช้บริการอย่างให้มันเกิดธุรกรรมขึ้นมาใช่ไหมครับเขาบอกว่ามีตัวของ incentive ให้เนาะเหมือนเป็นแรงจูงใจก็มีเงินเฉลี่ยคืนให้นะครับอย่างตรงนี้ก็ให้ร้อยละ เจ็ดจุดสี่ นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับในรูปแบบของผลตอบแทนในฐานะในการเป็นเจ้าของหุ้นของสหกรณ์ครับซึ่งถือว่าสูงใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะอีกอันนึงที่ทำให้สหกรณ์ได้เปรียบนะครับก็คือตัวของธุรกิจสหกรณ์เองเนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่ต้องเสียนึกภาพนะถ้าเป็นธนาคารใช่ไหมครับทำธุรกิจมามีกำไรเนี่ยยังไงก็ต้องเสียภาษีใช่ไหมแต่ว่าสหกรณ์เนี่ยเนื่องว่าเนื่องจากว่าเป็นกิจการที่ได้รับการส่งเสริมนะครับให้มีความเขาเรียกว่าโครงสร้างทางชุมชนทางสังคมที่มีความแข็งแรงเนี่ยเราก็ได้ได้รับการยกเว้นดังนั้นเรื่องของภาษีเงินได้ก็ไม่ต้องเสียนะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจที่มีการปล่อยกู้กันนะครับมันจะมีภาษีอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าภาษีธุรกิจเฉพาะซึ่งตรงนี้เองนะครับตามข้อกฎหมายเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกันเนาะที่คิดกันเรทประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้รับการยกเว้นนะครับตัวธุรกิจก็น่าสนใจใช่ไหมครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราเล่าให้ฟังนะครับตัวของดอกเบี้ยนะครับตัวของเงินปันผลเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นภาษีเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าการทำธุรกรรมสหกรณ์เนี่ยได้ประโยชน์กันทั่วหน้าเนาะก็ถือว่าเป็นช่องที่อย่างที่บอกนะครับอยากให้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มกันเพื่อความแข็งแกร่งภายในกลุ่มภายในชุมชนครับก็มีการสร้างเงื่อนไขเนาะที่ค่อนข้างผ่อนปรนหน่อยนะครับแน่นอนครับการฝากเงินในสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นธนาคารครับแต่ความจริงแล้วก็อาจจะมีบางมุมที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะครับว่าตัวของสหกรณ์ออมทรัพย์เองเนี่ยฝากเงินเข้าไปเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้พรบคุ้มครองเงินฝากนะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองเงินฝากเนี่ยมันจะมีผลเฉพาะส่วนที่เป็นการฝากเงินในสถาบันการเงินนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับดังนั้นพอไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าก็แอบจะมีบางมุมนะครับที่เขาเรียกว่าอาจจะละหลวมไปได้นะครับเพราะว่าการดูแลของแบงก์ชาติเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความเข้มงวดอยู่พอสมควรนะครับทีนี้พอมาดำเนินธุรกิจเป็นการรับเงินฝากเงินเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ในรูปแบบของสหกรณ์เนี่ยมาตรฐานการกำกับดูแลก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งคนละชุดกันนะครับเราสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับถ้านับจำนวนเนี่ยเกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย แห่งแต่ละแห่งเป็นอิสระต่อกันเมื่อเทียบกับธนาคารนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นเห็นกันนะครับมีไม่ถึงยี่สิบแห่งนะที่เป็นธนาคารพาณิชย์ที่มีการรับฝากเงินปล่อยกู้ไม่นับสาขาธนาคารที่จากต่างประเทศที่มาตั้งนะครับก็นับนับเนี่ยไม่ถึงยี่สิบแห่งสังเกตดูว่าตัวเลขที่แตกต่างกันอย่างนี้นะครับมันเกิดผลยังไง สิ่งที่เกิดก็คือพอธนาคารมีจำนวนน้อยเนี่ยทำให้เกิดการพัฒนาระบบต่างๆนะครับซึ่งเป็นระบบพื้นฐานเนี่ยที่มีความแข็งแรงมากกว่าเนื้อง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าต้นทุน fixed cost นั่นแหละคือสามารถที่จะทุ่มเงินพัฒนา fixed cost ได้ค่อนข้างเยอะฐานทุนใหญ่นะครับเวลา scale up เนาะก็คือสามารถหาลูกค้าเนี่ยหรือว่าสร้างบริการอะไรต่างๆให้กับลูกค้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำแล้วก็พัฒนาได้ค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับแต่ว่าสหกรณ์เนี่ยเนื่องจากว่ามีตั้งพันกว่าแห่งเป็นอิสระต่อกันนะครับแน่นอนว่าการทำธุรกรรมหรือว่าการดำเนินการของสหกรณ์พันกว่าที่เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะมีฐานสมาชิกเยอะๆเป็นสหกรณ์ที่ตั้งอยู่บน community ขององค์กรที่มีไซส์ใหญ่ๆอย่างเช่นตัวของทางรัฐวิสาหกิจอย่างเงี้ยครับหรือว่าทางภาคราชการเองก็ตามซึ่งมีจำนวนตัวของสมาชิกค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีความแข็งแรงหน่อยแต่กลับกันถ้าเป็นตัวของสหกรณ์ที่อยู่ภายใต้กลุ่มชุมชนหรือว่าสังคมที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็แอบจะมีต้นทุน fixed cost ใช่ไหมครับเวลาเขาพัฒนาเนี่ยมันก็จะทำได้ช้ากว่านะครับดังนั้นจุดเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องดูนะครับเวลาที่เราฝากเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์นะว่าตัวสหกรณ์ออมทรัพย์ที่เราอยู่เนี่ยอยู่ในสถานะที่เป็นไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กแค่ไหนยังไงนะครับจุดที่ต้องสังเกตต้องระมัดระวังนะครับในการทำธุรกรรมกับสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นหรือว่าการฝากเงินนะครับแน่นอนว่าอย่างหนึ่งนะครับใครที่บริหารเงินน้อยต้องการที่จะให้เงินทำงานในวัยเกษียณเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีข้อจำกัดนะครับเรื่องปริมาณเงินที่จะไปฝากได้นะไม่ใช่ว่าโหมีเยอะแค่ไหนก็ฝากได้ไม่ใช่นะครับแต่ละที่ก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันนะครับและที่สำคัญก็คือเราเองเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสังคมหรือว่าอยู่ในองค์กรนั้นใช่ไหมครับถึงจะเข้าไปเป็นสมาชิกได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการลงทุนฝากเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนกับการทำธุรกรรมอยู่กับบริษัทเดียวนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าของก็เอาเงินใส่ไว้ในตรงนี้นะครับเป็นเจ้าหนี้ก็เอาเงินใส่ไว้ในตรงนี้ดังนั้นเราลองนึกภาพดูว่าถ้าเรามีธุรกรรมแบบนี้เกิดขึ้นกับบริษัทสักบริษัทหนึ่งหรือว่าองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยเราเชื่อมั่นได้มากแค่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้มันก็ต้องเป็นจุดที่เราต้องประเมินดูด้วยนะครับแล้วก็หุ้นสหกรณ์นะครับเราไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นมันก็อาจจะซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้ใช่ไหมครับวันที่เรามีหุ้นในสหกรณ์เวลาที่จะต้องการใช้เงินเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องสภาพคล่องนะครับเช่นบอกว่ามีอยู่ทั้งหมดหนึ่งล้านบาทขอแบ่งได้ไหม ห้าแสน บาทส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะครับด้วยกติกาของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่เวลาถ้าบอกว่าจะเอาเงินจากค่าหุ้นตัวของหุ้นสหกรณ์เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องขายหมดเลยนะพูดง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าขายก็ต้องขายหมดนะครับเวลาเอาเข้าเนี่ยปกติเวลาทำงานมันจะค่อยๆเข้าใช่ไหมค่อยๆตัดเงินเข้านะครับแต่ว่าเวลาออกเนี่ยเขาบอกว่าต้องออกรวดเดียวทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาออกรวดเดียวทีเดียวเนี่ยมันก็จะหมดสิทธิ์ในการรับเงินปันผลไปนะครับอันนี้ก็ต้องดูสถานการณ์องค์ประกอบด้วยนะครับว่ามันมีผลไหมในการจัดการสภาพคล่องของเรานะครับแล้วก็เรื่องของการติดตามสถานการณ์ดำเนินงานเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการทำธุรกรรมกับสหกรณ์นะครับโดยเฉพาะใครที่เรียกว่าเงินทั้งชีวิตเนี่ยไปอยู่กับตัวของสหกรณ์ตรงนั้นเนี่ยก็ยิ่งจะต้องติดตามสถานะให้ต่อเนื่องให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับหรือว่าถ้าใครยัง รู้สึกคิดว่ามันเป็นการนำเงินเนี่ยไปไว้ในไข่หรือว่าไปไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับเอาไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปก็อาจจะเป็นที่จะต้องมองหาทางเลือกอื่นๆเป็นสำรองไว้ด้วยนะครับก็ตรงนี้นะครับมีไอเดียนะในการติดตามสถานการณ์ของสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับที่หลายคนก็อาจจะเป็นสมาชิกอยู่นะครับเราลองพิจารณาดูก็ได้นะครับว่าสหกรณ์เนี่ยอย่างที่เราแจ้งไปแล้วนะครับว่ามันมีโครงสร้างการหาเงินมายังไงการนำเงินนั้นไปบริหารจัดการอย่างไรเพื่อให้ได้กำไรเพื่อได้รายได้มานะครับดังนั้นเราต้องดูว่าสหกรณ์ที่เราอยู่เนี่ยเป็นสหกรณ์ที่เน้นรับเงินฝากเยอะหรือว่าเน้นปล่อยกู้เยอะนะครับจะได้เป็นการสังเกตเรื่องความเสี่ยงของสหกรณ์นะครับเพราะว่าการรับเงินฝากเยอะๆโดยเฉพาะกลุ่มเงินฝากเนี่ยไปในรูปแบบของเงินฝากที่ไปคอมมิตเนาะอย่างเช่นเรื่องของเงินที่จ่ายให้กับวัยเกษียณนะครับซึ่งเราทราบดีใช่ไหมครับว่าเงินฝากเพื่อการเกษียณเนี่ยทุกๆวันก็จะมีคนที่เข้ามาอยู่ในเงินฝากเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นพอต้นทุนมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็แอบจะมีผลเหมือนกันนะครับในการดำเนินงานของสหกรณ์ส่งผลไปถึงกำไรได้หรือว่าโครงสร้างในการปล่อยกู้นะครับก็เป็นเรื่องความเสี่ยงใช่ไหมครับในการหารายได้ของเขานะครับดูว่าการปล่อยกู้ส่วนใหญ่เชื่อว่าก็จะไม่น่ากระจุกตัวมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้กู้ก็จะเป็นรายย่อยนะครับบริษัทใหญ่ๆจะมากู้สหกรณ์นี่เขาก็แอบจะไม่น่าทำได้นะเวลาที่สหกรณ์ปล่อยกู้ให้กับองค์กรใหญ่ๆจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปล่อยให้กับสิ่งที่เรียกว่าชุมนุมสหกรณ์นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นเมนหลักๆเลยเวลาที่เขามีเงินก้อนใหญ่และอยากจะไปปล่อยกู้ต่ออีกทีนึงหาผลตอบแทนต่ออีกทีนึงครับแต่ว่าประเด็นตรงนี้แหละสำคัญอยู่ที่ว่าการที่สหกรณ์ที่เราอยู่เนี่ยนำเงินไปปล่อยต่อเนาะหรือว่าไปแบบว่าบริหารเงินต่อลงทุนต่อให้กับชุมนุมสหกรณ์เองหรือว่าสหกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพันธมิตรเองอะไรก็แล้วแต่นะครับลองดูว่ามีความเสี่ยงมากหรือน้อยอย่างไรไหมนะครับรวมถึงสหกรณ์บางที่นะครับก็มีการนำเงินนี้ไปซื้อหุ้นกู้ซื้อพันธบัตรต่างๆอันนี้ก็ต้องสังเกตให้ถี่ถ้วนดูนะครับว่าตัวของสหกรณ์ที่เราอยู่นั้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการความเสี่ยงด้านอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง operation ต่างๆนะครับอันนี้มีความสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเราอาจจะเคยได้ยินข่าวคราวหลายครั้งมานะครับสหกรณ์เองเนี่ยไม่ได้มีข้อจำกัดหรือไม่ได้มีความบกพร่องในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับแต่บางทีเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงในด้าน operation ก็คืออาจจะแอบมีการทุจริตได้นะครับอันนี้ก็ต้องลองช่วยกันเป็นหูเป็นตาสังเกตดูให้ดีๆนะครับแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบกิจการเนี่ยแน่นอนว่าพอเราเป็นเจ้าของเป็นทั้งเจ้าหนี้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบกิจการอย่างใกล้ชิดนะครับปกติแล้วเนี่ยสหกรณ์เขาก็จะมีการรายงานสถานะทางการเงินออกมาเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นรายเดือนบ้างรายไตรมาสบ้างนะครับขอให้ติดตามกันบ้างนะครับแล้วก็ลองดูปัจจัยภายนอกอื่นๆที่จะมากระทบต่อการดำเนินกิจการนะครับเพราะว่าสหกรณ์บางที่เนี่ยบางทีได้รับผลกระทบจากโครงสร้างของกลุ่มสมาชิกที่อยู่นะครับบางทีด้วยตัวขององค์กรเนี่ยมีการเขาเรียกว่าหดไซส์ลงเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างเช่นองค์กรภาครัฐบางที่ใช่ไหมครับมีการ downsize ลงเพราะว่าการดำเนินธุรกรรมบางอย่างของภาครัฐเนี่ยจะค่อยๆหดตัวเองลงมันก็จะทำให้สมาชิกสหกรณ์เนี่ยลดลงแล้วก็จะกระทบถึงการดำเนินกิจการของสหกรณ์ได้แบบนี้เราก็ต้องลองดูนะครับว่ามันมีความเสี่ยงไหมอะไรยังไงนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ดูแลจัดการเงินของตัวเองในยามเกษียณได้อย่างเหมาะสมนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ เชื่อว่าหลายคนนะที่เกษียณแล้วนะครับ หรือว่ากำลังจะเกษียณแล้วมีเงินฝากเงินเก็บอยู่ในสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นจำนวนเยอะๆนะครับ จะได้ลองไปสังเกตดูนะครับ ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ที่เราอยู่เนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจแล้วก็นำเงินที่เป็นดอกผลต่างๆนะครับ เป็นดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยมาจ่ายให้กับเราได้อย่างต่อเนื่องอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ใครที่ดูแล้วนะครับ คิดว่าทางช่องเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอช่วยให้กำลังใจเรานะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe นะครับ เราก็ยินดีที่จะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนในการเกษียณนะครับ เพื่อให้เกษียณอย่างมีความสุขเนี่ยมาเล่าให้กับทุกๆคนในรายการรู้ทันวันรีไทร์อีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่อยู่ร่วมกันจนถึงช่วงท้ายนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ